ทุกสิ่งทุกอย่างโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไป ครอบครัวที่มีปัญหาเรื่องรายได้ไม่พอกับรายจ่ายสาเหตุมันเกิดจากอะไร ผู้ปกครองน่าจะรู้ดีที่สุดว่าปัญหาคือการไม่รู้จักใช้เงิน แต่วันนี้แต่ละครอบครัวรถจอดเต็มบ้านเต็มช่องนะครับ การชักหน้าไม่ถึงหลังมันเกิดจากอะไรครับ ก็ต้องกลับไปถามว่าวันนี้ลำพังแค่เงินเดือนที่ได้แต่ละคน ผ่อนรถผ่อนบ้านเท่าไหร่ ค่ากินอยู่แต่ละเดือนเท่าไหร่ เติมน้ำมันเท่าไหร่ ค่าโทรศัพท์ ค่าจีปาถะ เครื่องแต่งกาย เครื่องใช้ในบ้าน ผมว่าค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนมันสูงมาก การยิ่งเราเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายเข้ามาในแต่ละวันในแต่ละเดือนสะสมแต่ค่าใช้จ่าย แต่ไม่ได้สะสมความสำเร็จ มันก็จะยิ่งสร้างปัญหาให้กับครอบครัวเราสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้ก่อนที่จะเล่าเรื่องที่ท่านผู้ชมอยากที่จะให้นำเสนอนะครับ ก็อยากจะขอขอบคุณไปถึง FC นะครับที่ได้ให้ความกรุณาสนับสนุนกับทางช่องคุณหมอมานะนะครับ ก็มีพี่สุดานะครับ อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ สั่งซื้อเสื้อมาเป็นไซส์ M 2 ตัวไซส์ L 2 ตัวนะครับ คุณพี่สุดานี้นะครับ อดีตเคยทำไร่นาสวนผสมทำโคกหนองนาอยู่ที่นครนายกปี 2556 หลังจากนั้นก็ไม่ได้เข้าไปดูแลก็ปล่อยทิ้งร้างนะครับ จนกระทั่งมาได้รับชมรับฟังคลิปหมอมานะแล้วก็เกิดแรงบันดาลใจ ก็กำลังเริ่มที่จะได้กลับเข้าไปปรับปรุงพื้นที่ตัวเองนะครับ ตอนนี้ก็ไปขอพันธุ์กล้าไม้จากศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้นะครับ ก็นำไปปลูกแล้วประมาณสัก 200 ต้นนะครับ ก็ต้องดีใจด้วยนะครับที่พี่ได้กลับมาเริ่มลุยโคกหนองนากันอีกครั้งหนึ่งและก็ต้องขอขอบพระคุณพี่สุดาเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ช่วยเหลือสนับสนุน เรื่องเสื้อมิตรภาพ 8 ของคุณหมอมานะนะครับ แล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับ พี่สันติชัยนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับ ได้สั่งเสื้อรุ่นนี้เวอร์ชั่นนี้นะครับ คอกลม1คอ V1 ไซส์ L นะครับ อยากจะเป็นเพื่อนพ้องน้องพี่ชาวโคกหนองนาด้วยกันนะครับ ผมก็ต้องขอขอบพระคุณพี่สันติชัยเป็นอย่างสูงนะครับ ผมอยากจะฝากไปถึงท่านผู้ชมนะครับหรือ FC ทุกท่าน ช่องทางในการที่ท่านจะสามารถ ช่วยสนับสนุนเรื่องค่าใช้จ่ายช่วยหมอมานะก็คือ ท่านสามารถที่จะช่วยสั่งซื้อเสื้อก็ได้นะครับมิตรภาพ 8 เป็นเวอร์ชั่นนี้นะครับจะมีทั้งแขนยาวและแขนสั้น มีทั้งคอกลมและคอวีนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงของการรวบรวมจำนวนเพื่อที่จะ ได้สั่งทางโรงงานให้ทำมาให้นะครับเพราะเวอร์ชั่นนี้ทำไปเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ ไม่เหลือแล้วนะครับราคาไม่น่าจะเกิน150 บาทต่อตัวนะครับแต่ถ้าเป็นเสื้อแขนยาวก็บวกเพิ่มไปไม่เกิน30 บาทนะครับ พยายามที่จะไม่ให้ท่านผู้ชม ซื้อในราคาที่สูงนะครับก็จะเป็นราคาที่มิตรภาพระหว่าง ท่านผู้ชมและก็ทางผมเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางของการช่วยสนับสนุนในการที่จะทำให้ผมมีรายได้ หรือท่านผู้ชมท่านใดที่อยากที่จะช่วย สมัครเป็นสมาชิกแบบ VIP ไม่ว่าจะปรึกษาโคกหนองนา50 บาทนะครับต่อเดือน รับปรึกษาสารพันปัญหานะครับ100 บาทแล้วก็ปรึกษาปัญหาเชิงลึกนะครับทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะทำธุรกิจทำโคกหนองนา เรื่องทุกอย่างนะครับ แบบสุดยอดการปรึกษาแล้วกันนะครับก็คือ150 บาทต่อเดือน ถามว่าการสมัครสมาชิกมันดีอย่างไรนะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะคุยกับผมได้ทุกเรื่องนะครับสามารถที่จะโทรมาปรึกษาได้ผมก็พร้อมที่จะให้คำแนะนำในทุกรูปแบบที่ผมสามารถให้ได้ และการที่เราสมัครสมาชิกก็เป็นการช่วยเหลือทำให้ผมเองได้มีรายได้นะครับเพราะว่าการทำโคกหนองนาการทำคลิป YouTube ออกไป ก็ไม่ได้มีรายได้อะไรเยอะแยะนะครับ อะไรที่มันจะสนับสนุน ให้คุณหมอมานะสามารถที่จะมีกำลังใจ ในการที่จะ ทำคลิปใหม่ๆออกไปให้ท่านผู้ชมผมก็ฝากด้วยนะครับอย่างน้อยๆผมจะพยายามนำความรู้ผมนำ ประสบการณ์ผม มาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาโคกหนองนาหรือว่าการทำธุรกิจนะครับ วันนี้ผมนั่งอยู่บริเวณถนนที่โคกหนองนาผมนี่นะครับ บริเวณถนนที่ผมนั่งอยู่ผมก็ตัดหญ้านะครับขี่รถซาเล้งผ่านไปผ่านมาตลอด ก็ปลูกต้นไม้ตอนนี้ก็เริ่มเติบโตนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยต้นมะม่วง ต้นขนุนอะไรพวกนี้นะครับ ด้านหลังมองไปก็จะเห็นกระชังปลาตอนนี้กำลังอนุบาลลูกปลานิลอยู่นะครับ ก็มีปลาธรรมชาติคือปลาดุกนานะครับจำนวนมากเลยที่มา ตอดกิน อาหารที่เราหว่านลงไปให้กับลูกปลานิลนะครับ ก็ผลพลอยได้นะครับ ก็รอดูว่า จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับว่าผลผลิต จะได้เหมือนกับที่เราคาดหวังไหม ถ้าท่านผู้ชมมองไป ตรงบริเวณกระชังปลาท่านผู้ชมจะเห็นตรงหลังคาขาวๆ ตรงนั้นผมทดลองนะครับผมทดลองซื้อ ไฟล่อแมลงหรือไฟล่อแมงดาเรานี่แหละครับแต่เป็นแบบโซลาร์เซลล์นะครับเป็นตุ้มกลมๆ เสร็จแล้วผมก็มา ติดไฟล่อแมลงไว้บริเวณ กระชังปลานี้นะครับเพื่อที่จะล่อให้แมลงมาตกลงไปในน้ำนะครับเพื่อที่ลูกปลานิลจะได้ มีแมลงเป็นอาหารนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีพวกปลาดุกนานะครับปลาธรรมชาติเนี่ยมาวนเวียนคอยตอดอยู่แถวกระชังเนี่ยเยอะมาก ก็เลยลองดูว่า ไฟที่ล่อแมลงเนี่ยแมลงจะมาหล่นลงไหมนะครับ แล้วก็หลังจากที่ได้ติดไฟล่อแมลงไป ก็กำลังที่จะ ติดอีกสัก บริเวณที่นาตรงนี้นะครับอีกสัก3หลอดให้มันเป็น4หลอดก็คือหมายถึงว่า4มุมนะครับ แล้วก็ติดตรงบริเวณบ่ออีก2หลอดนะครับ สาเหตุที่ติดเพราะอะไรนะครับ คือไอ้เรื่องที่จะให้แมลงมาหล่นลงไปในท้องนาเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะมีประสิทธิภาพแค่ไหนเพราะว่าปลาเองก็ไม่รู้ว่ามันจะ ได้กินแมลง หรือเปล่าแต่ว่าอยากที่จะติดไว้เพื่อที่จะให้มันเป็นสัญลักษณ์ บอกชาวบ้านแถวนี้ว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการเลี้ยงปลานะอะไรเงี้ยคนไหนที่เป็นพวกที่ชอบที่จะไป ขโมย ปลาหรือว่า ไปแขวนเบ็ดตามท้องไร่ท้องนาคนอื่นเนี่ยเมื่อเห็นมีสัญญาณไฟมีอะไรก็น่าที่จะเป็นตัวที่จะแจ้งเตือนนะครับหลังจากที่ติดไฟอะไรเรียบร้อยก็จะถ่ายเป็นวิดีโอถ่ายเป็นภาพนะครับเดี๋ยวไปลงเฟซแล้วก็แจ้งไปในชุมชนว่า บริเวณโคกหนองนาของหมอมานะเนี่ยตอนนี้ได้ ปรับเปลี่ยนเป็นศูนย์ในการเพาะเลี้ยงปลาแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็จะได้ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนคนไหนที่ชอบที่จะ หาปูหาปลาตอนกลางค่ำกลางคืนนะครับก็จะได้หลีกเลี่ยงไม่เข้ามาในพื้นที่นี้ซะอะไรเงี้ยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องค่อยๆพัฒนาและวางแผนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีท่านผู้ชมสอบถามผมมาว่าณขณะนี้วิถีชีวิตการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชน ทำไมมันอยู่ในภาวะที่ค่อนข้างยากลำบากและแร้นแค้นค่อนข้างที่จะขัดสน มันจะมีแนวทางในการที่จะหลุดพ้นจากปัญหาตรงนี้หรือไม่ ผมว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีที่ทุกคนควรที่จะตระหนักและลองฟังเพื่อที่จะเอาเป็นเหตุเป็นผลในการวางแผนชีวิตตัวเอง การที่วันนี้หลายๆคนหลายๆครอบครัวมีปัญหาเรื่องของรายรับไม่พอกับรายจ่าย มันก็จะทำให้เกิดการสะสมความเครียด แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาภายในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการหย่าร้างครอบครัวแตกแยก หรือว่าการกระทำที่ไม่ได้คาดคิด หลายคนก็ฆาตกรรมตัวเอง หลายคนก็ไปทำการทุจริตปล้นจี้ต่างๆ เยอะแยะนะครับ ผมอยากจะ ให้ท่านผู้ชมลองกลับมามองนะครับว่าวันนี้ต้นสายปลายเหตุ อะไรคือสาเหตุหลักที่ทำให้พวกเราเดินมาสู่จุดที่ ขาดสภาพคล่อง ต้องพูดแบบนี้นะครับ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้พวกเราวันนี้ขาดสภาพคล่องอย่างหนัก อะไรที่ทำให้ เราเกิดความเครียดหรือว่าเกิดภาระตึงตัวในเรื่องของรายได้ เมื่อเทียบกับรายจ่าย ผมเชื่อว่าหลายๆคนกำลังประสบปัญหานี้นะครับ ผมอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแบบนี้นะครับ สภาวะนี้ผมเรียกว่าสภาวะชักหน้าไม่ถึงหลังแล้วกันนะครับ ต้นสายปลายเหตุมันเกิดมาจากอะไร โดยส่วนใหญ่มันเกิดมาจากพื้นฐานครอบครัวเราเกิดมาจากสิ่งที่เรา ประพฤติปฏิบัติไป ถามว่าพื้นฐานครอบครัวเราอย่างไรครับ วันนี้ผมอยากที่จะเตือนสติ วันนี้เหตุการณ์ต่างๆ มันเสมือนกับเหตุการณ์พ่อแม่รังแกฉัน พ่อแม่รังแกฉันอย่างไรครับ ถ้าเรามองไปในสังคมชนบทวันนี้กลับเกิดปัญหา รายได้ไม่พอกับรายจ่าย สาเหตุก็คือวันนี้วิถีชีวิตของคนชนบทเองไม่ต่างกับวิถีชีวิตของคนเมือง อะไรที่คนเมืองมี ในชนบทจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้รถลาบ้านช่องต่างๆในชนบท มีเป็นจำนวนมาก มีรถในแต่ละบ้านจอดอยู่เป็นจำนวนมากหลายคัน สร้างบ้านกันหลังใหญ่โตมาก การที่เรา มีรถเยอะแยะ เราก็ต้องถามตัวเราเองว่า วันนี้แต่ละครอบครัวเนี่ย มีรถเกินความจำเป็นหรือไม่ มีรถเหมาะสมกับปริมาณการใช้ไหม และมีขนาดของรถ มูลค่าของรถเนี่ย มันพอเพียงกับการใช้งานเราไหม มันสมควรกับ เงินในกระเป๋าเราหรือเปล่า วันนี้ผมมองแล้วมันเป็นค่านิยมที่เหมือนกับ พยายามที่จะสร้างให้คนอื่นยอมรับ พยายามที่จะสร้างภาพ ให้สังคมภายนอกเห็นว่าครอบครัวเรามีฐานะนะ มีรถขี่ มีรถโกโก้ มีบ้านหลังโตๆ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณซื้อมา รถยนต์ การสร้างบ้าน พวกนี้มีรายจ่ายตามมา เราต้องกลับมามองครับว่าวันนี้เราซื้อรถมา1คัน เราซื้อด้วยเงินสดหรือเงินผ่อน โดยส่วนใหญ่ คนไทยซื้อด้วยเงินผ่อน เพราะฉะนั้นเมื่อคุณซื้อด้วยเงินผ่อน มันก็จะมีภาระเรื่องของค่างวด เมื่อมองกลับไปถึงเงินเดือน คนที่ส่งค่างวดรถคือใคร มันไม่ใช่พ่อแม่หรอกครับที่ส่งค่างวดรถ เพราะพ่อแม่ไม่ได้มีเงินเดือน อายุก็มาก ไม่สามารถที่จะไปกู้ไฟแนนซ์อะไรผ่านหรอกครับ แต่คนที่ซื้อรถมาจอดไว้ที่บ้านนอกต่างๆ ทุกวันนี้ คือลูกหลาน คือคนที่ทำงานไม่ว่าจะทำงานรับราชการหรือทำงานบริษัท ก็อยากที่จะซื้อรถซื้อลาเพื่อที่จะให้เป็นหน้าเป็นตาของวงตระกูลของครอบครัว พ่อแม่ก็อยากจะได้เพื่อประดับบ้านประดับบารมีตัวเองนะครับ ผมมองแล้วว่าวันนี้วัฒนธรรมแบบนี้ค่านิยมแบบนี้มันเป็นค่านิยมที่ผิด บางครั้งนะครับ เราลองมองกลับไปว่า ลูกหลานเนี่ยไปทำงานเพิ่งเริ่มต้น กำลังที่จะเก็บเงินสร้างเนื้อสร้างตัว มันจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้พ่อแม่หรือผู้ปกครอง แนะนำให้ลูกหลานเก็บเงินไว้ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น พ่อแม่ก็ใช้ชีวิต อยู่สมถะใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ผมเห็นนะครับรถลาที่จอดอยู่ในแต่ละบ้านในแต่ละครอบครัวนั้น แทบจะไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์อะไรหรอกครับ ส่วนใหญ่ก็จอดไว้เฉยๆนะครับ อาจจะมีบ้างขี่ไปธุระขี่ไปทำงานบ้าง ถ้าลูกหลานทำงานอยู่ที่นี่นะครับ แต่ถ้าลูกหลาน ไปทำงานที่กรุงเทพหรือทำงานที่อื่นทำงานเมืองนอก รถส่วนใหญ่ก็ถูกจอดไว้ แต่ถามว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราซื้อมา มัน มีค่าใช้จ่ายตามมาเสมอ รถทุกคันที่ยังสามารถวิ่งในท้องถนน คุณจะต้องเสียการต่อภาษี การต่อประกัน ต้องเติมน้ำมัน ต้องมีค่า maintenance ถามว่าถ้าเรารวมค่าเหล่านี้ในแต่ละปี มันเท่ากับเราต้องทำงานกี่เดือน เราถึงจะ cover กับรายจ่ายตรงนี้ ถามว่ารถยนต์เนี่ย ทำไมถึงไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่ามันมีค่าเสื่อม มูลค่าของรถจะลดลงทุกปี เพราะฉะนั้น คนใดคิดว่าซื้อรถวันนี้แล้วจะมั่งคั่งร่ำรวย มันไม่ใช่ครับ เพราะว่ารถเราไม่ได้ไปเอาไปใช้ทำมาหากิน ไม่ได้ไปสร้างดอกออกผล ไม่เหมือนกับคนที่เขาไปวิ่งขนส่งไปโลจิสติกอะไรต่างๆ พวกนั้นนะครับ ไปทำงานอะไรแบบนั้น คนที่เขาจำเป็นที่ต้องใช้รถในการสร้างเงินมันมีนะครับ แต่ตามวิถีชีวิตหรือสไตล์ของชาวบ้านเนี่ยซื้อรถมาเพื่ออวดเพื่อโชว์คนอื่น ว่าฉันมีความสามารถในการที่จะซื้อ ก็อยากจะบอกนะครับ ทุกๆคนต้องคิดต้องตระหนัก รถคันนี้มันไม่ใช่รถคันแรกและคันสุดท้าย กว่าที่ลูกหลานเราจะเติบโตกว่าที่ลูกหลานเราจะสร้างครอบครัว ผ่านเรื่องราวของการซื้อรถมาเยอะแยะครับ วันนี้อยากที่จะให้ผู้ปกครอง ก็พยายามที่จะเอาประสบการณ์ตัวเอง อย่าเอาความอยากกิเลสของตัวเอง มาบังคับให้ลูกหลานต้องซื้อ เพราะมันจะเป็นพ่อแม่รังแกฉัน ผู้ปกครองควรที่จะมองว่า ทุกสิ่งทุกอย่างโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไป ครอบครัวที่มีปัญหาเรื่องรายได้ไม่พอกับรายจ่ายสาเหตุมันเกิดจากอะไร ผู้ปกครองน่าจะรู้ดีที่สุดว่าปัญหาคือการไม่รู้จักใช้เงิน แต่วันนี้แต่ละครอบครัวรถจอดเต็มบ้านเต็มช่องนะครับ การชักหน้าไม่ถึงหลังมันเกิดจากอะไรครับ ก็ต้องกลับไปถามว่าวันนี้ลำพังแค่เงินเดือนที่ได้แต่ละคน ผ่อนรถผ่อนบ้านเท่าไหร่ ค่ากินอยู่แต่ละเดือนเท่าไหร่ เติมน้ำมันเท่าไหร่ ค่าโทรศัพท์ ค่าจีปาถะ เครื่องแต่งกาย เครื่องใช้ในบ้าน ผมว่าค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนมันสูงมาก การยิ่งเราเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายเข้ามาในแต่ละวันในแต่ละเดือนสะสมแต่ค่าใช้จ่าย แต่ไม่ได้สะสมความสำเร็จ มันก็จะยิ่งสร้างปัญหาให้กับครอบครัวเรา การที่ผมมาพูดเรื่องนี้เพราะอะไรครับ ผมคิดว่าวันนี้ประเทศไทยมีปัญหาเรื่องหนี้สินครัวเรือนเยอะ ปัญหาหนี้สินมันเกิดมาจากอะไร มันมาจากวัฒนธรรมของการชอบอวด ชอบอ้าง ชอบโชว์ ชอบให้ทำให้คนอื่นเห็นว่าฉันก็มีความรู้ความสามารถทำได้ วันนี้เราควรที่จะไปอวดไปโชว์เรื่องของความขยันขันแข็งในการทำงาน เรื่องของความประหยัดมัธยัสถ์เรื่องของความพอเพียง เรื่องของความมีน้ำใจ เรื่องของการแบ่งปัน เรื่องของการช่วยเหลือสังคมจะดีกว่าไหมครับ ดีกว่าที่จะมาอวดอ้างสิ่งของพวกนี้ซึ่งมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ถามว่าประโยชน์ที่ได้คืออะไรก็ได้แค่ขี่ไปทำงานได้แค่ขี่ไปเที่ยว ใช้ประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับ ถึงเวลาเดี๋ยวมันก็เสื่อมสภาพกลายเป็นเศษเหล็กนี่คือเรื่องจริง ผมมาพูดแบบนี้เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้เห็นอะไร ครอบครัวที่ชักหน้าไม่ถึงหลัง ครอบครัวที่มีปัญหาสภาพรายได้ไม่พอกับรายจ่าย ต้นสายปลายเหตุเกิดจากอะไร เกิดจากการใช้จ่ายที่ไม่ได้เห็นคุณค่าอย่างแท้จริง เป็นการใช้จ่ายเพื่อสนองกิเลสและตัณหา เป็นการใช้จ่ายที่อยากที่จะทำให้ทุกคนยอมรับ ซึ่งค่านิยมแบบนี้ไม่ใช่ค่านิยมที่ถูก เพราะฉะนั้นนะครับสาระดีๆวันนี้ ผมหวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ประโยชน์จากการเข้ามารับชมรับฟัง และผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ